THEAUM CHANNEL
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง THEAUM Channel อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะอุ้มก็จะมาสอนแต่งสตอรี่ ไอ จี วันแม่นั่นเองนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันแม่แล้วเนาะก็อยากจะมาสอนนะคะเพื่อแบบอ่าคนแบบเขินไม่กล้าบอกอะไรอย่างนี้ เราก็แบบบอกไปทางรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทางสื่อโซเชียลเออก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก็ก่อนจะไปดูนะคะ อุ้มก็แบบมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำนะคะ TikTok ของเราเนี่ยสามารถหาเงินได้แล้วนะคะทุกคน ก็คือแบบช่วงนี้เขามีแบบแจกโบนัสนะคะทุกคนก็ ก็เข้าไป
ที่ TikTok นะคะทุกคน นี่ ก็คือเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นแบบเป็นวงกลมสีฟ้านะคะ ก็คือมีสตอรี่ ไอ จี นะคะเอ้ยไม่ใช่สตอรี่ TikTok นะคะทุกคน นี่เราก็มาที่โปรไฟล์นะคะ แล้วทุกคนก็กดมาที่เหรียญตรงเนี้ย ทุกคนจะเห็นใช่ไหม เหรียญสีเหลืองๆอ่ะทุกคนก็กดเข้าไปเลยนะคะ นี่เราก็สามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยนะคะ ก็คือเชิญเพื่อนได้รับเงินถึง ห้าพัน บาทกันเลยนะคะ ทุกคน ก็นี่นะคะทุกคนรหัส ทุกคนสามารถเชิญไปได้ทั้ง Message ไลน์ Face นะคะ นี่นะคะเชิญของอุ้มนะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันนะคะ ก็ถ้าใครแบบไม่เคยโหลดอย่างเงี้ยก็จะได้เงินด้วยนะคะ แล้วก็จะได้เงินทั้งคุณทั้งเรานะคะ เออ แล้วคือแบบใครเชิญได้เยอะสุดอะแบบเชิญได้เยอะเขาก็จะแจก iPhone แจกทองคำแจกไดนะคะ แต่เราคงไม่ถึงคงไม่ได้นะคะ เราก็กดนี้เนาะ ก็คือเวลาระหว่างเราเล่น TikTok เนี่ย มันก็จะมี อ่าวงสีเขียวๆนะคะ ตรงเงินเนี่ยหมุนนะคะ ก็คือเราก็จะได้โบนัสด้วยนะ นี่รอบนี้อุ้มได้โบนัสบวกสามสิบเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองไปถอนเงินกันนะคะ คือเมื่อเช้าอุ้มอัดหน้าจอไปแล้วอะแล้วถอนไปแล้วด้วยสิบห้าบาท ตอนนี้เหลือสามบาทนะคะ ถอนได้สามบาท แต่อุ้มไม่ได้ถอนนะคะ คือมันสามารถถอนได้ทั้ง อ่า เขาเรียกว่าไง True Money นะคะ แล้วก็ธนาคารพร้อมเพย์นะคะ แต่ธนาคารตอนนี้ยังแบบไม่เปิดระบบนะคะ ก็ก็แบบคงจะแบบกำลังปรับปรุงอะไรทำนองนี้เนาะ ก็มีพร้อมเพย์แล้วก็ Wallet นะคะ ก็คืออุ้มเคยแบบถอนไปแล้วไง มันก็เลยขึ้น อ่า Wallet ให้เราแล้วนะคะ
ก็ไปลองโหลดนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยโหลดนะคะ ทุกคนก็จะได้เงินด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปแต่งสตอรี่ ไอ จี กันดีกว่านะคะ ถ้าใครติดตาม TikTok อุ้มเนี่ย ก็น่าจะเห็นอุ้มลงไปแล้วนะคะ เนาะแบบเร็วๆนะคะ ถ้าใครแบบดูไม่ทันก็มาดูคลิปนี้แล้วกันนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อุ้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ้มนะคะ ในการทำคลิปเนาะ
ค่ะลำดับแรกนะคะ เราก็ไปหารูปมาเนาะแล้วก็มาเขียนนะคะทุกคน อ่าเดี๋ยวขอเลือกฟอนต์กันนะคะ ตัว T นะคะ พิมพ์ตัว T เนาะ T O ทู นะคะ อุ้มจะใช้ฟอนต์นี้นะคะทุกคน นี่แล้วเราก็ไปกดตัว A ข้างบนนะคะ ตัวใกล้ๆตัวสีเนาะ เอ้ยเอ้ยตรงนี้ไม่ต้องกดดีกว่าลืมลืมขออภัยค่ะทุกคน นี่นะคะ แล้วเราก็เลือกสีเลยนะคะ ถ้าภาพไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนพอดีภาพมันแตกตอนมันบันทึกวิดีโอเนาะ อันนี้อุ้มเอามาจาก Android พอเอามาตัดต่อต่อใน iOS มันก็จะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาพิมพ์จุดนะคะ ทุกคน แล้วก็แท็บแท็บวักวักแล้วกดตัว A ตัวที่สามนะคะ ทุกคน ทุกคนก็สามารถเลือกพื้นหลังได้เลยนะคะ ว่าจะเอาสีไหนนะคะ แล้วก็วรรคไปยาวๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลบจุดสีดำๆออกนะคะ ทุกคน กดนี้เลย ถ้าใครแบบไม่อยากได้ใหญ่มากค่ะ ทุกคนก็วรรคเยอะๆนะ เดี๋ยวขอจัดองค์ประกอบสักครู่นะคะ นี่ ย่อลง มันก็จะได้แบบน่ารักกระจุกกระจิกแบบนี้นะคะ ทุกคน อ่า เดี๋ยวอุ้มเลือกสีอ่อนๆกว่านี้นิดนึง เฮ้ย เอาสีฟ้าตรงนี้นะคะ เราจะทำเป็นวันแม่นะคะ เราต้องเอาโทนสีฟ้าเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็บันทึกรูปแล้วก็เพิ่มมานะคะ แล้วก็มาลบจุดนะคะ ทุกคน ดูดสีนะคะ แล้วก็กดระบาย หรือแบบถ้าใครกลัวใครเยื่อนนะคะ อุ้มแนะนำว่าบันทึกไปเลยนะคะ เพื่อความแบบอุ่นใจของเรานะคะ ทุกคน อันนี้อุ้มก็บันทึกไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเลือกฟอนต์นะคะ ทุกคน คือแบบมันก็จะต่างกันนะคะ แบบเขาเรียกว่าไงอะพื้นหลังกรอบนะคะ มันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ แต่อุ้มจะเอากรอบแบบนี้นะคะ อุ้มก็เลยเลือกตัว อ่า ฟอนต์ตัวนั้นนะคะ ทุกคน เรานี่อุ้มเลือกฟอนต์ตัวที่สองนะคะ แล้วอุ้มก็จะดูสีนะคะ อุ้มจะเรียงแบบเข้มไปอ่อนนะคะ ทุกคน ตัว H อุ้มก็จะเลือกเป็นแบบตัวอักษรเข้มๆไปเลยนะคะ ตัว A เราก็ได้ฟอนต์แบบนี้นะคะ ทุกคน แบบนี้เลย มันก็จะแบบ มันก็เหมือนกันนะเนาะ H A P P Y อุ้มว่านะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเลยนะคะ ถึง happy นะคะ แล้วเราก็กดบันทึกเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มรูปมาใหม่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำกรอบกันนะคะ เห็นไหมทุกคนเนี่ย พอเราเปลี่ยนฟอนต์ปุ๊บเนี่ย กรอบมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้อุ้มจะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ ขอดู เอ๊ะ ไม่ได้ดูสีดิ เลือกสีสักครู่นะคะ นี่แล้วเราก็ใส่จุดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปลบจุดเหมือนเดิมนะคะ ใครทำกรอบสี่เหลี่ยมไม่เป็นก็ทำตามแบบอุ้มนี้นะคะ มันก็ไม่ได้ยากนะคะทุกคน นี่ แต่ว่ามันจะขยายได้แค่นี้โทรศัพท์อุ้มนะคะ แต่รุ่นอื่นอุ้มไม่รู้ว่าขยายได้ใหญ่มากกว่านี้ไหมนะคะ อุ้มก็เลยวักมาอีกแถบหนึ่งนะคะ แล้วก็หมุนนะคะ นี่ถ้าแบบแถบสามแถบมันก็จะรูปยาวเกินไปนะคะ ก็ดูแบบไม่ค่อยสวยก็เลยเอาแค่สองแถบนะคะ อุ้มก็เลยลบไปแถบหนึ่งเนาะ ไม่เดี๋ยวนี่นะคะ แล้วเราก็กดบันทึกนะคะทุกคนเพื่อจะไปลบจุดออกนั่นเองนะคะ แต่ข้างหลังข้างหลังไม่ต้องลบก็ได้นะคะ ที่จริง เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาคือแบบยังไงอะซ้อนอีกอันหนึ่งนะคะทุกคน แต่ใครอยากจะลบก็ลบได้นะคะ นี่ เพื่อความกลมกลืนนะคะทุกคน กดบันทึกนะคะ หรือว่าไม่ต้องบันทึกก็ได้นะ แล้วก็ไปทำกรอบสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ อันนี้อุ้มก็จะเลือกเป็นสีอ่อนหน่อยนะคะ หรือว่าใครจะเอาสีอ่อนไว้ข้างหลัง สีเข้มไว้ข้างหน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนเลยเนาะ นี่มันก็จะได้แบบนี้ นะคะ เห็นไหมที่จริงข้างหลังไม่ต้องลบก็ได้นะคะ ทุกคน ลบแค่ข้างบนอย่างเดียวเนาะ นี่นะคะ มันก็จะพอดีกัน กับข้างๆนิดนึง ไม่นิดอะ แล้วเราก็กดบันทึกนะคะ แล้วเราก็มาลบจุดเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน แล้วก็ดูสีเนาะ เลือกสีผืนนี้ แล้วก็กดลบเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาพิมพ์ M O T H E R แล้วก็ ขีดข้างบนนะคะ แล้วก็เติมตัว S เนาะ แล้วก็ใครจะพิมพ์ D A Y ต่อไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าอุ้มจะแบบเล่นสีนิดนึงนะคะ นี่มันก็จะกลมกลืนกับก้อนเมฆเนาะ เราก็จะขยับลงมานะคะ ตรง สีฟ้านะคะ ไม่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 ต้องขยับลงมาก็ได้ค่ะทุกคน เปลี่ยนสีตัวอักษร ลืมลืม เราก็จะเลือกเป็นสีฟ้านะคะ นี่ แล้วเราก็จะมาพิมพ์ A D Y นะคะ แต่ใช้เป็นตัวอักษรตัวเล็กนะคะทุกคน เพราะว่ามันต่อกัน แบบนี้เลยนะคะ หรือว่าใครจะแบบทำแบบยังไงก็ได้นะคะ ทุกคน แล้วแต่ทุกคนสะดวกเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาที่ จี ไอ เอฟ นะคะ เราจะมาพิมพ์ หาก้อนเมฆกันสักนิดนะคะ C L O U D S นะคะทุกคน นี่มันก็จะขึ้นก้อนเมฆมาให้เรานะคะ แต่ว่าอุ้มเลือกเป็นสายรุ้งนะคะ เพราะว่าก้อนเมฆเยอะแล้วนะคะ นี่ แล้วก็เข้าไปที่เดิมค่ะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่าวันแม่นะคะ ทุกคนก็จะแบบ อ่า มีรูปแม่รูปอะไรอย่างนี้ อุ้มก็เลยเอารูปแมวมานะคะ หนึ่งอัน รูปแมวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปหารูปคนนะคะ อ่า เอารูปนี้ดีกว่า อุ้มเด็กนะคะ ปึ๊บปึ๊บ
หรือว่าใครจะพิมพ์คำหาว่ามะลิก็ได้นะคะทุกคน มันก็จะขึ้นอะไรมาเยอะมากมายนะคะ นี่มันก็เลยเอามาตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกอีกหนึ่งดอกนะคะ เพื่อความปังนะคะ อ่า ไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวอุ้มก็เปลี่ยนอีกใช่ปะ นี่แล้วเราก็ไปเพิ่มรูปมาเลยนะคะ นี่สามารถแบบปรับเปลี่ยนรูปได้ด้วยนะ รูปได้ด้วย จะเอารูปหัวใจวงกลมอะไรก็ได้นะคะ แต่อุ้มเอาแบบนี้เนาะ โค้งๆแบบไม่เชิงสี่เหลี่ยมนะคะ พอดีว่ารูปอุ้มมันเป็นแนวนอนไง ถ้าเป็นแนวตั้งมันก็จะพอดีนะคะ อุ้มก็เลยใช้สองรูปนะคะทุกคน อ่ะแป๊บนึงนะ มือลั่นมือลั่น นี่นะคะ เลยเพิ่มมาอีกหนึ่งรูปนะคะ พอดีว่ารูปอุ้มมันเป็นแนวนอนไง ตึ๊บ แล้วเราก็จะมาเขียนนะคะ to ก็คือถึงคุณแม่สุดที่รักของเรานะคะ แล้วก็ไปเลือกตัว A อันสุดท้ายนะคะ เพื่อแบบให้มันแบบเหมือนพิมพ์ทีละคำมาทุกคน นี่อุ้มใช้ฟอนต์ตัวนี้นะ ทุกคนก็เลื่อนหาดูเอาเนาะ แบบนี้เลย หรือว่าใครจะแท็กก็ได้นะคะ ถ้าถ้ามี ไอ จี คุณแม่เนาะ เราก็เขียนไปเลยนะคะ แบบอยากจะบอกอะไรคุณแม่แต่ไม่กล้าบอกเราก็พิมพ์บอกไปเลยนะคะ นี่ อุ้มก็พิมพ์แบบนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพิมพ์ลูกเล่นต่ออีกนิดนึงนะคะทุกคน นี่สามารถปรับย่อตัวอักษรได้ด้วยนะคะ เราก็ใช้เป็นสีฟ้านะคะ เพื่อแบบจะได้มองเห็นเนาะ แล้วก็มาที่พิมพ์อีกรอบหนึ่งนะคะ จะบอกว่ารักนะ รักแม่นะ อ่า เราก็กดตัว A ตัวที่สามนะคะทุกคน ปึ๊บ นี่จะได้มีพื้นหลังนะคะ อ่า ขยื่นอีก ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าดอกมะลิข้างล่างหายไปไหน มันอยู่ข้างบนนะคะทุกคน นี่ แล้วมันวางกลับที่เดิมไม่ได้นะคะ อุ้มก็เลยกดลบไปเลยนะคะ แล้วเราก็กดบันทึก
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสอนแต่งสตอรี่ ไอ จี คือจริงๆอ่ะ อุ้มอาจจะสอนในแอป CapCut นะคะทุกคน แต่ว่า
มันต้องมีแบบหลายๆรูปไง แล้วก็แบบต้องเพิ่มเขาเรียกว่าไง คอมโบ ภาพเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยเนาะ ก็คือแบบกลัวจะแบบทำไม่ทันก็เลยทำแบบเป็นภาพมาเลยนะคะ ใส่ภาพแล้วก็ใส่เพลงได้ด้วยนะคะทุกคน ถ้าจะใส่เพลงนะคะ อุ้มแนะนำว่าให้ใช้ไปเพิ่มเพลงในแอป CapCut เอานะคะทุกคนเนาะ
อ๋อ แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ก็คือตอนนี้สถานีรักโลกนะคะ ที่โพสต์ลงไปในชุมชนนะคะ ก็คือแบบพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ย ใครแบบเขาเรียกว่าไงเนี่ย ประสบปัญหาแบบขายของไม่ออกอย่างเงี้ย ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ให้เขาสแกน คิว อาร์ Code เขาไปได้เลยนะคะทุกคน เพื่อแบบเขาจะช่วยอะไรได้มากนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะทุกคน ก็มาเป็นแบบเขาเรียกว่าไง กระจายเสียงบอกอีกต่อหนึ่งนะคะ ก็ สู้ๆกันนะคะ ช่วงนี้เนาะก็หวังว่าเราจะผ่านโควิดแบบช่วงนี้แบบไปได้แบบเร็วๆนะคะ
อยากแบบใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นแล้วอะทุกคนเข้าใจปะคือแบบอยากเที่ยวแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็อยากไปโรงเรียนแล้วนะคะ
ถ้าใครแบบอยากจะขอแบบเขาเรียกว่าไงอะแม่แบบนะคะ ก็สามารถทัก ไอ จี หรือ ไลน์ แอดมาได้เลยนะคะ ลองไปติดตามใน ไอ จี อุ้มละกันนะคะ เพื่ออุ้มลงสตอรี่นะคะ ก็ถ้าใครมีมากก็ให้มาก ถ้าใครมีน้อยก็ให้น้อยนะคะ ตามกำลังทรัพย์ของเราเนาะ ก็คือแบบถ้าเราบอกรักแม่ก็ อืม แม่ก็ชื่นใจแล้วนะคะ เรื่องเขาเรียกว่าไง เรื่องเงิน เรื่องของอะไรเงี้ยก็เป็นแบบ อ่า ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สุขสันต์วันแม่นะคะ ทุกคนปีนี้ก็คงแบบโควิดก็คงไม่ได้ไปไหนอะเนาะ
ปกติพวกช่วงเทศกาลวันแม่วันพ่ออะไรอย่างเงี้ยอุ้มก็จะแบบไปเที่ยวนะคะเที่ยวกับครอบครัวแต่ว่าปีนี้โควิดมันทำให้เราไม่สามารถออกไปเที่ยวได้นะคะทุกคนขอบ่นหน่อยเหอะอืม
นะคะ เดี๋ยวปีหน้ามันก็คงดีขึ้นมั้งนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย